โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะมีผมเอง AT clover ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนทำดาบแชงคูดใน map ของนาย วาย ซี เอช นั่นเองนะครับผม โอเค วิธีการทำดาบเอ่อแชงครูสเนี่ย อย่างแรกทุกคนไปที่เกาะหิมะนะครับผมเกาะหิมะอยู่เออ <coughs> นี่นะผมนะ ไม่ได้เกาะหิมะเลยนะครับผมไปเลย อ่ะพอทุกคนมาถึงที่เกาะหิมะนะครับให้ทุกคนนะผม เอ่อทำการตีซันต้าคลอสนะครับผมนะตีไปเลย อ่ะ พอทุกคนตีเสร็จนะ จะมีโอกาส drop ในส่วนของเอ่อ เคราของมันนะเคราซันต้าคลอสนะหน้าตาเป็นประมาณนี้โอเคพอทุกคนได้เคราให้ทุกคนไปที่เกาะหินเหมือนเดิมนะตรงนั้นเลยนะครับผม ไปเลยนะครับผมนะไปเลย พอทุกคนได้เคราซันต้าปุ๊บ อ่ะลืมบอกไปเคราซันต้านี่โอกาสแบบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ โอเค พอทุกคนมาถึงที่เกาะนี้นะครับผมให้ทุกคนนะผมเอาเคราซันต้ามา summon บอสแชงคูตรงนี้นะผมนะเออ โอเค summon เสร็จใช่ไหมทุกคนทุกคนก็ให้ทุกคนตีไปเลยนะครับผมนะตีไปเลยเฮียกูต้องตีใช่ไหมเนี่ย อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะเพราะบอสมันค่อนข้างที่จะโหดนะ ผมน่าจะต้องตายสักสองสามรอบอะ จะตายแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ไม่กี่ทีก็จะตายแล้วทุกคนดูแม่งโคตรแรง โอเคครับทุกคน ฉากนี้ผมน่าจะตายหลายรอบอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ กอภาพไปก็กอวิดีโอไปนะเพราะว่า ผมอัดในคอมไงแล้วมันตัดต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ดูกูตีเต็มๆเลยนะ ใครขี้เกียจดูก็กอคลิปไปเลยนะเออ นะพอทุกคนตีมันตายปุ๊บ อ่ะ มันก็จะ drop กล่องมานะผมให้ทุกคนนะผม เออเก็บหมวกฟางโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็แก้วน้ำโอกาสได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้ทุกคนหาหมวกฟางทั้งหมดสองอันนะครับผมแล้วก็แก้วน้ำอีก เอ่อ ห้าอันนะครับผมนะหมวกฟางโอกาส drop หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แก้วน้ำโอกาส drop ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนหาแก้วน้ำห้าอันหมวกฟางสองอันนะครับผมนะแล้วก็ gem เอ่อ gem ยี่สิบห้าล้านละเออประมาณนั้นนะครับผมนะเออ นี่ นี่ผมไม่ได้นะ โอเค ทุกคนนะเอาแก้วน้ำออกมานะแก้วน้ำประมาณห้าอันนะเออ แล้วก็หมวกอีกสองอันนะครับผมอ่ะ หมวกฟางอันนี้นะผมใช้สองอันนะครับผมแล้วก็แก้วน้ำอันนี้นะใช้ ห้าอันนะแล้วก็เจ็บอีกยี่สิบห้าล้านโอเคแล้วก็ปาตรงนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็กดซื้อไปเลยปักเข้าไปเออ มันก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้นะแล้วก็กดไปเลยครับผมปักเข้าไป อ่าแล้วก็จะอยู่ในช่องกระเป๋าของเราในเซเบอร์นะครับผมโอ้โหดู เป็นแบบ special limited หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบอิสแบบอีเวนต์อะแบบ แบบมีเวลาจำกัดอะไรอย่างเงี้ยเออ โอ้ โอ้โห ทุกคน เผลอกด skill X ไอ้เหี้ย ฮาคิราชันอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โคตรสุดอะเออ แต่ว่า skill Z นะเออ skill Z ปาดไปแต่ skill X เป็นการปล่อยฮาคิริ ซึ่ง cooldown ประมาณนานอยู่นะเออนอนสองนาที ไม่น่าถึงมั้ง โอเคประมาณนี้สำหรับการหาดาบเซเบอร์นะครับผม เออถ้าผมสอนไม่ละเอียดก็ขอโทษนะเพราะผมแบบเออไม่ค่อยสอนเก่งแล้วก็ตัดในคอมนะครับผมไม่ได้ตัดในคอมเออ ไม่ตัดไม่ได้ตัดคลิปนะตัดในคอมนะโอเคตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ใครไม่กดไลค์คลิปนี้ พองตา